กศน.อำเภอแม่วาง ขอสรุปผลการดำเนินงาน โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ตามที่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเชียงใหม่ ได้คัดเลือกศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่วาง เป็นสถานศึกษาที่มีผลการดำเนินงาน การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ และเข้ารับการประชุม สร้างความเข้าใจ โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ในการนี้ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่วางได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว จึงขอสรุปผลการดำเนินงานดังนี้ กิจกรรมสถานศึกษาสร้างและส่งเสริมพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ณ วัดโสภาราม เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าสิบ คน มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่สำคัญได้แก่ กิจกรรมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล คือการจัดการพื้นที่ซึ่งเหมาะกับพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่ กิจกรรมการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นแนวทางการพัฒนาที่มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะคนจนผู้ยากไร้ กิจกรรมการเรียนรู้จิตอาสา สร้างบุญด้วยจิตอาสา กล่าวถึงความเป็นมาของจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ เรียนรู้ถึงความหมายของจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ กิจกรรมการเรียนรู้ การบำเพ็ญประโยชน์ เรียนรู้ตามรอยเท้าพ่อ เรียนรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของอาสายุวกาชาด กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประสบการณ์อันประทับใจในการบำเพ็ญประโยชน์ของนักศึกษา กิจกรรมการเรียนรู้ปรัชญาแนวคิดและเกษตรธรรมชาติ เอ็ม โอ เอ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้หลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ กิจกรรมการเรียนรู้พลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย มีการขยายผลการดำเนินงานในกิจกรรมต้นกล้าพันธุ์ดีใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ แรงบันดาลใจสู่การสร้างความดี รูปแบบออนไลน์ผ่าน Google Meet โดยผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่วาง ได้บรรยายพิเศษเรื่องการน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติในการสร้างความดี การถอดองค์ความรู้สี่ด้าน ได้แก่ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และมีความเป็นพลเมืองที่ดี จากนั้นได้มอบหมายให้นักศึกษากศน.กลุ่มเป้าหมาย จำนวน ยี่สิบ คน ถอดองค์ความรู้ที่สอดคล้องกับการปฏิบัติของตนเอง และสอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านใดด้านหนึ่ง แล้วจัดทำเอกสารผลงานที่เป็นแบบอย่างที่ดี โดยมอบหมายให้คณะครูเป็นที่ปรึกษา ให้คำแนะนำกับนักศึกษาในการจัดทำเอกสารผลงาน อีกทั้งได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจไขว้เอกสารผลงานของนักศึกษาในระดับอำเภอ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารผลงาน แล้วรวบรวมผลงานของนักศึกษาส่งให้กับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ และรายงานผลต่อสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงใหม่ต่อไป ในทุกกิจกรรมมุ่งเน้นทำให้ผู้เรียนเกิดความตระหนัก มีเจตคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง เป็นแบบอย่างที่ดี ตามหน้าที่ของพลเมืองดี และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข